สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในการออกแบบ Infographic อย่างไรให้ว้าวนะครับ ในการออกแบบ Infographic นั้นนะครับอันดับแรกเลยเราจะต้องไปหาข้อมูลนะครับไปเตรียมข้อมูลที่เราจะมาทำนะครับ ในที่นี้นะครับขอขอบคุณเว็บไซต์นักเขียนไส้แห้งกากากบล็อกตัวนี้นะครับ ที่ได้ทำการสรุปนะครับในเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยแนวคิดย่อย 4 อย่างนะครับ Algorithm Decomposition Pattern นะครับ Recognition แล้วก็ Abstract Thinking นะครับแล้วเขาก็จะอธิบายนะครับว่าอัลกอริทึมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างเงี้ยนะครับ Decomposition นะครับเป็นการแยกส่วนประกอบการย่อยปัญหานะครับ แล้วก็นะครับ Pattern นะครับการหารูปแบบนะฮะ ทีนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับการคิดเชิงนามธรรมมันเป็นยังไงนะครับเป็นกระบวนการคัดแยกคุณลักษณะออกจากนะครับรายละเอียดปลีกย่อยในปัญหานั้นนะฮะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับเราก็มาทำการดีไซน์นะครับออกแบบนะครับในลักษณะนี้ออกมาเห็นไหมครับ 1 2 3 4นะฮะเพื่อให้เกิดความน่าสนใจนะครับหรือว่าง่ายในการ เห็นข้อมูลอธิบายข้อมูลแล้วก็เข้าใจในส่วนของข้อมูลนะฮะ ถ้าเราจะออกแบบ Infographic แบบนี้นะครับเราจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ในที่นี้ก็สร้างสไลด์เปล่าขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับกำหนดสีพื้นหลังนะครับคลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลังนะฮะ แล้วก็นะครับในที่นี้ผมจะใช้สี เดียวกันกับที่ออกแบบไปแล้วนะครับก็คือสีครึ้มๆมืดๆแบบนี้แหละนะครับโอเคนะฮะ อันที่2นะครับเราก็ใส่หัวข้อเลยนะครับแนวคิดเชิงคำนวณครับ วาดกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ แนวคิดเชิงคำนวณ จากนั้นนะครับขยายกรอบนะฮะให้ชิดซ้ายชิดขวาแบบนี้นะฮะ เพื่อจะให้ตัวหนังสือมันอยู่กึ่งกลางพอดีแล้วก็คลิกตัวนี้นะครับจัดกึ่งกลางนะฮะ จากนั้นก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับที่มันมีความหนานะครับมันจะได้นะครับ อ่านง่ายนะครับอ่านง่าย ทำเป็นตัวหนานะฮะแล้วก็ขยายให้ใหญ่นะครับ มันจะได้เป็นหัวข้อนะฮะ แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ จากนั้นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ ให้เป็นสีนะครับ สว่างนะครับเพราะว่าพื้นหลังมันมืดนะครับตัวอักษรก็จะสว่างนะครับ ทีนี้นะครับมาในส่วนของการทำรูปโดนัทนะฮะการทำรูปโดนัทเนี่ยเราสามารถกรณีที่มันซ้อนกันแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นวงกลมกลวงก็ได้นะครับหรือจะใช้วงกลมซ้อนกันก็ได้นะครับใช้เทคนิคไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันซ้อนกันนะฮะ ในที่นี้นะครับผมก็จะขอเป็นวงกลมก็แล้วกันนะครับก็มาเลือกรูปร่างวงกลมนะครับ พอเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับเราก็กดชิปแชร์ไว้วาดเป็นวงกลมขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปที่เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับ แล้วก็ผมจะกำหนดขนาดตรงนี้นะครับเป็น 14 เซนติเมตรนะครับกับ 14 เซนติเมตรนะครับกด Enter โอเคนะครับ เราก็จะได้วงกลมขนาดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ วงกลมที่1นะครับ แล้วก็สีนะครับที่ใช้นะครับสีแรกก็คือสีส้มนะครับจิ้มผิด โอเค สีส้มโอเคนะครับ จากนั้นจะทำการ Copy นะครับขึ้นมาอีก1วงนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะลดลงมานะครับ2เซนติเมตรนะครับก็เหลือ 12 คูณ 12 โอเคนะครับตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ Copy มาอีกนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับเข้ม ก็จะเหลือ 10 นะครับลดลงทีละ2เซนนะครับก็เหลือ 10 นะครับ เสร็จแล้วก็นะครับรูปที่ 3 นะครับ เปลี่ยนเป็นสีชมพู อย่างนี้นะครับ แล้วก็เหลือ 8 นะครับ เหลือ 8 เซนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็รูปสุดท้ายสีดำนะครับแล้วก็ Copy ออกมานะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเหลือ 6 เซนนะฮะ 6 เซนเพราะว่าลดลงทีละ2นะครับ แล้วก็ สีนี้มืดไปเลยนะครับเป็นสีเดียวกันกับพื้นหลังนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้นะครับวงกลมครบแล้วนะครับเราก็ทำการรวมนะครับรวมแบบนี้นะครับเลือกทุกวงนะครับ ให้รวมกันทั้งหมดแบบนี้ก่อนแล้วมาที่จัดแนวนะฮะจัดกึ่งกลางอย่างนี้นะครับ จัดแนวนะครับจัดไว้ตรงกลางโอเคนะครับทุกรูปมันก็จะมานะครับอยู่ตรงกลางซึ่งกันและกันแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็นะครับจะเอามาไว้ผ่าครึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะฮะ สังเกตจุดขาวนะครับมันอยู่ครึ่งหนึ่งก็แสดงว่านะครับเราใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ และทุกรูปนะครับเราจะให้ทอดเงาไปทางขวามือนะครับเราก็คลิกต่อเลยนะครับก็คือนะครับมาที่เอฟเฟกต์รูปร่างนะครับแล้วก็เลือกเงานะครับ แล้วก็เลือกเงาที่มันทอดมาทางขวานะครับคือรูปนี้นะครับขวา เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเงาซ้อนกันขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับพอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราถือว่าโอเคแล้วนะครับ เราอยาก ตัดรูปด้านข้างทิ้งก็ได้นะครับหรือไม่อยากตัดก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเรานำเสนอนะมันก็จะไม่เห็นนะฮะมันก็จะตัดออกเอง แต่ถ้าอยากตัดทำยังไงนะครับก็ให้ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะฮะ ใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมคลุมแบบนี้นะฮะ โอเคแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะตัดรูปไหนก่อนนะครับสมมติว่าจะตัดรูปสีส้มนะครับก็นะครับคลิกที่รูปสีส้มก่อนนะครับกดชิปแช่ไว้แล้วก็มาคลิกรูปสี่เหลี่ยมนะครับผสานรูปร่างแล้วก็ลบส่วน หายไปแล้วหนึ่งนะครับอย่างเงี้ย จากนั้นก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีกนะครับทำเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะฮะ คลิกที่รูปสีเขียวนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับ ผสานรูปร่างลบส่วนนะฮะลบทิ้งไปเลยนะฮะ วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับแล้วก็วาดคลุมนะครับ ชิดกับสไลด์ของเราไปที่สีเขียวเข้มกดชิปแช่ไว้นะครับ ลบส่วนนะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันคลุมแบบนี้กดชิปแช่ไว้นะครับ ผสานรูปร่างลบส่วนโอเคนะครับแล้วก็อันสุดท้ายสีดำก็ทำเหมือนกันครับ วาด ชนสไลด์คลิกกดชิปแช่ไว้คลิกนะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับเราจะคลิกรูปที่เราต้องการเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปคลิกรูปที่เราต้องการจะตัดทิ้งนะครับเป็นลำดับที่2นะฮะแล้วก็เลือกลบส่วนโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะได้ลักษณะวงกลมโดนัทแบบนี้หลายๆวงซ้อนกันนะครับแล้วก็มีเงาทอดมาแล้วนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็มาทำนะครับในส่วนของ แขนที่มันชี้ออกมาก็ใช้รูปสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับวาดสี่เหลี่ยมธรรมดาแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาเส้นกรอบรูปร่างออกนะฮะ แล้วก็นะครับไล่ไปทีละสีก็ได้นะครับสมมติว่าจะเอาเป็นสีชมพูก่อนก็ได้อยู่ข้างบนสุดนะครับเราก็จับเอียงเลยนะฮะ จับเอียงเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็นะครับเอามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยาวไปไหมเดี๋ยวย่อลงมาอีกนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เติมสีลงไปนะครับสีชมพูนะฮะ ทีนี้พอเติมสีลงไปเสร็จนะครับก็จะมีสีเขียวสีเขียวอ่อนนะฮะสีส้มนะครับ เราก็ทำให้มันเสร็จทีเดียวก่อนก็ได้นะครับก็ copy ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ความเอียงนะครับก็ต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสีเขียว ในส่วนของสีเขียว สีเขียวเข้ม ต่อไปนะครับ สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อน แล้วก็ตัวสุดท้ายสีส้ม สีส้ม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับแต่ละสีนั้นนะครับถ้าเราดูรูปดีๆนะครับเนี่ย มันจะซ้อนนะครับอยู่ข้างใต้วงกลมอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับมันจะซ้อนอยู่ข้างใต้นะครับ ทีนี้เราจะซ้อนยังไงนะครับตัวนี้ก็นะครับตัวนี้น่าจะอยู่หลังสุดแล้วเนี่ยคลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด เนี่ยก็ซ้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ ให้นะครับย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับ คลิกขวาย้ายไปข้างหลัง มันจะมีคำว่าย้ายไปข้างหลัง นะฮะ ย้ายไปข้างหลัง ยังไม่สุดนะฮะ ย้ายไปข้างหลัง ย้ายไปข้างหลังอีก มันมีหลายชั้นนะครับ เราก็อาจจะค่อยๆย้ายทีละ step นะครับ3ครั้งละนะ ย้ายไปข้างหลัง 4 ครั้ง ย้ายไปข้างหลัง 5 โอเคนะครับ5ครั้งก็จะ สอนได้แล้วนะฮะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยกระจายนะครับ ตัวนี้นะครับก็นะฮะ ย้ายไปข้างหลังเหมือนกันครับ มันจะเป็นการย้ายข้างหลังลงไปทีละ layer นะฮะ แต่จริงๆมันมีเทคนิคเร็วกว่านี้นะครับ แต่เราต้องตั้งชื่อมันก่อนนะตอนที่เราทำนะฮะย้ายไปข้างหลัง 3ย้ายไปข้างหลัง ได้แล้ว4นะครับ วิธีการที่ทำเร็วก็คือมาตรงหน้าแรกเนี่ยนะฮะมันจะมีคำว่าเลือกตรงนี้ฮะเลือกแล้วก็บานหน้าต่างส่วนที่เลือก เนี่ย เราสามารถที่จะย้ายนะครับตัวที่เรานะครับ ให้ไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังนะครับเราสั่งย้ายได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะโอเคนะฮะ แต่ทีนี้ก็ใช้นะครับ ง่ายๆไปก่อนเนาะ ให้เข้าใจการทำงานของมันนะครับย้ายไปข้างหลังครั้งที่1นะครับ ย้ายไปข้างหลังครั้งที่2ได้แล้วนะฮะ มันก็จะซ้อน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 เข้าไปแบบนี้แหละนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับ เรา ได้แขนมันออกมาแล้วนะฮะ ไม่ต้องออกมาไกลมากนะฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของวงกลมนะครับเป็นเรื่องของวงกลมแล้วก็มีตัวเลขนะครับเป็นวงกลมมีตัวเลขนะก็ไม่ยากนะครับ เราก็มาวาดรูปวงกลมนี้แหละนะ ชิปแช่ไว้นะครับวาดวงกลมธรรมดานี่แหละนะฮะ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะครับเส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะฮะก็เติมสีนะฮะ Control แช่ไว้ลากออกมานะฮะ Control แช่ไว้ลากออกมา Control แช่ไว้ลากออกมา ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่สีนะครับให้มันตรงกันกับตัวที่เราลากออกมาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวอ่อน นี่ก็จะเป็นสีเขียวเข้มอย่างนี้นะครับ และทีนี้ถ้าดูดีๆเห็นไหมครับมันจะมีเงาไหมครับมันจะมีเงานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเงาทอดมาทาง ด้านซ้ายนะครับ และตัวนี้ก็จะมีเงาเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวแท่งเนี้ยก็จะมีเงาเหมือนกันนะฮะ วิธีการใส่เงาแต่ละแท่งก็นะฮะอย่างนี้เลยทีเดียวเลยก็ได้อย่างนี้นะครับ ไปที่เอฟเฟกต์รูปร่างเงานะทอดลงข้างล่างนี่โอเคนะฮะ ส่วนพวกนี้ก็กดเลือกนะครับ เงานะฮะ นะครับไปด้านซ้ายนะ โอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ จากนั้นก็เป็นแค่รูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ ยาวๆเลยนะครับเพื่อจะเราใส่ข้อมูลนะฮะ เพื่อจะมาใส่ข้อมูลนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อจะมาใส่ข้อมูลแบบนี้นะครับแต่สี่เหลี่ยมตัวนี้มันจะอยู่ข้างหลังนะครับจะอยู่ข้างหลังวงกลมนะครับโอเคนะฮะ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุด แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับแล้วก็สี เติมสีนะครับใช้หลอดดูดสีจิ้มไปนะออกสีเทาๆสว่างๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเราก็ Copy เลยนะครับ Ctrl แช่ไว้ลากลงมานะฮะ นี่ ใส่เข้าไปนะครับ Ctrl แช่ไว้ลากลงมา แล้วก็ย้ายไปข้างหลังสุดครับ ย้ายไปข้างหลังสุดย้ายไปข้างหลังสุด โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อนะครับย้ายไปข้างหลังสุดเสร็จนะฮะ ความยาวนะครับแต่ละอันนะฮะเราก็มาปรับอีกเล็กน้อย โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็จะมีรูปนะครับตัวอย่างนี้นะครับก็ขอ Copy มาใช้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ Ctrl C Ctrl V ตำแหน่งเราก็มาปรับอีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ถ้ามันชิดด้านบนนะฮะเราก็ จับเอียงมาอีก จับเอียงมาอีกนะครับ เพื่อเกลี่ยระยะห่างนะครับ ไม่ให้มันชิดกันมากเกินไปนะครับตรงนี้เราก็ปรับได้ละ นี้โอเค ตัวนี้ถ้ามันห่างมากนะครับ เราก็หมุนนะขึ้นมาอีกได้นะฮะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาอีก โอเคนะครับให้ช่องไฟมันดูดีนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็ โอเค 1 2 3 4ตรงนี้เอียง ให้รัศมีมัน กระจายนิดนึง โอเคนะครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะฮะตัวนี้น่าจะสั้นไปนะฮะ ตัวนี้น่าจะขยับเข้ามาได้อีกนะฮะ ตัวนี้ก็ยาวออกมา โอเคสวยแล้วนะฮะพอได้แบบนี้เสร็จเราก็นะครับ เอาตัวหนังสือมาใส่นะครับเพื่อความรวดเร็วก็พิมพ์ไปแล้วนะครับ ก็มาวางได้เลยนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V นะฮะ ไหม โอเคนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้ เข้ามาลึกเกินไปนะครับ แต่จะต้องปรับถอย นะฮะ ลดฟอนต์ลง ให้มันลงตัวนะครับ นี่แล้วก็ปรับ โอเคนะครับก็เหลือตัวเลขนะครับตัวเลขก็ไม่ยากเลยคลิกขวาแก้ไขข้อความนะครับ อันนี้ก็เป็น01นะครับ01เป็นตัวหนา เป็นตัวหนา28ได้นะฮะ นี้ก็คลิกขวาแก้ไขข้อความ02นะครับ ทำให้เป็นตัวหนานะครับ คลิกขวาแก้ไขข้อความ03นะฮะ ทำให้เป็นตัวหนานะครับ คลิกขวาแก้ไขข้อความ04นะครับ ทำให้เป็นตัวหนา โอเคนะฮะ เราก็จะได้นะครับภาพ Infographic นะครับที่ดูแล้วนะครับ มีสีสันสวยงามนะครับน่าสนใจนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้เป็นสื่อการสอนนะครับเอาเป็นภาพกราฟิกนะครับประกอบสื่อการสอนได้นะครับง่ายๆเลยนะครับนี่คือแนวคิดนะครับหรือตัวอย่างนะครับในการสร้างงานแบบ Infographic นะครับ สร้างอย่างไรให้น่าสนใจนะครับ โดยเราก็นะครับใช้นะครับสีนะครับตามตัวอย่างเขาได้เลยนะครับ Infographic เนี่ยบางทีเราไม่ต้องคิดมากนะครับ สามารถใช้สีตามตัวอย่างเขาได้เลยนะครับเขาออกแบบสีอะไรยังไงเราก็สามารถนะครับใช้สีนะครับยึดสีเขาที่ใช้นั่นแหละนะครับเราจะได้ทำออกมาแล้วสวยเหมือนเขานั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ